สวัสดีทักทายฟังสกอตแลนด์จ้า จ้ะพาน้องหมามาเดิน มายางจ้ะเนาะ จ้ะ อากาศดีดีพี่น้องจ้ะ ย่างตามคลองน้ำไปนี่แหละจ้ะนี่ จ้ะพาคูเปอร์มาย่างจ้ะ จอย don't don't let him close to ยามตกน้ำจ้ะ น้ำเย็นเย็นนี่นะพี่น้อง อากาศดีพี่น้องจ้าอากาศดีดี เปิดมานี่เร็ว อากาศดีค่ะย่างมาเดินเล่น จ้ะเนาะ จ้ะ จ้ะอากาศ ดีดีจ้ะ <laughs> มีไก่ย่างทาง นี่นะจ้ะ กับกับกล้องกับหยังค่ะนี่เป็นในใจอยู่ท้อง แดดจ้ะ กับกล้องกับหยังก็ท่านเป็นอยู่จ้ะ พี่น้องจ้ะ คนหัดเนาะ คนหัดเนาะจ้ะ หมุนไปเลยจ้ะหมุนไปตามหมา ตามจอย จ้ะ บรรยากาศพี่น้องเบิ่งพระ พระอาทิตย์จ้ะเนาะเกือบสิออกพระเกือบสิออกว่าพระจันทร์ พระอาทิตย์จ้ะ อากาศดีค่ะพี่น้อง เครื่องบิน อากาศเย็นนี่จะเห็น จอยเนาะเห็นอากาศจังเห็นแดดแดดจังซี่ อากาศเย็นเด้อพี่น้อง ย่างมาทางจ้ะ จ้ะ หมุนให้เบิ่งซ่าๆเนาะ อากาศดีจ้ะเมืองสกอตแลนด์ จ้ะ อากาศดีคักจ้ะเนาะ จ้ะ หมุนไล่กับหน้ามืดแล้วพี่น้องข่อย หน้ามืดนะคะ จ้ะสวยเนาะจ้ะเนาะ อากาศดีจ้ะ ปะ มันคือเสียงธรรมชาติจ้ะเสียง คลองน้ำจ้ะ มันเป็นคลองน้ำ จ้ะ เป็นคลองน้ำจ้ะ นี่จ้ะ ต้นทวนทวนอยู่พุ่นนะจ้ะ อืม นี่จ้ะ อันยังชมวิวธรรมชาติจ้ะเนาะ นี่จ้ะ สวยนะ พระเจ้าตัดหญ้าเมื่อวานนี้มั้งเนี่ย อ่า นี่จ้ะ ใส่ <laughs> คูเปอร์ว่ายายทำอะไรสันวะ <laughs> คูเปอร์คูเปอร์ say what you do การมา <laughs> คูเปอร์ถามยายทำอะไรเร็วๆสันวะคูเปอร์ คูเปอร์น้อยจ้ะ หลานชายสุดที่รัก นี่จ้ะ อืม ฟองน้ำ หาเก็บผักเก็บหญ้ากินน้ำมันนี่เลยจ้ะยายวันทองก็ได้ Don't let him go โดน คูเปอร์คูเปอร์ แต่จ้อยตามใจ ตามใจนั่นนั่นพันขาแล้วนั่นจอยเลข พันขาละนั่นจ้ะ จ้ะ เย็นเย็นจ้ะพี่น้องน้ำนะ อืม มีแต่ไทยจังนาทีแล้วจ้ะ ได้หกนาทีแล้วคุณจ้ะน้ำเย็นเย็น
I really want to go down there.
จ้ะ ปะปะปะไม่เอาลูกเปียไม่เอาปะ
I'll take you down to the water, people.
นั่นเป็นใจจอยพาวนแล้วนะจะเอายายมันทอง
Come on here. I'm going to take him straight there, darling.
โอเค โอเคนะจ๊ะเนาะพอสำนีจ้า